การเกษตร แนวคิดดั้งเดิมที่หลายๆคนมักจะคิดว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากในรูป เข้าสู่โลกของการเลี้ยงสัตว์ป่า ที่ทุ่งนาและทุ่งหญ้ากว้างถูกแทนที่ด้วยกรงขัง และสัตว์จำนวนมากต้องจากบ้านมายังที่ห่างไกล เราคาดการณ์ว่ามีสัตว์ป่ากว่า 5.5 พันล้านตัว ถูกเลี้ยงเพื่อผลกำไรอย่างน้อยใน 90 ประเทศทั่วโลก นับเป็นเรื่องปกติที่ตั้งแต่เกิดมาในที่กักขัง สัตว์ป่าจะเจ็บป่วยจากการขาดสารอาหาร เป็นโรคที่เกิดจากความเครียด และแม้กระทั่งการกินเนื้อมนุษย์ และการตายอย่างเร็วก่อนวัยอันควร พวกเขาถูกฆ่า ขายเป็นสัตว์เลี้ยง นำเข้าส่งออก ใช้เป็นแฟชั่น และยาทางเลือก และถูกใช้ประโยชน์ในการสร้างความบันเทิงแก่นักท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ป่ายังเติบโตขึ้นทุกวันอย่างต่อเนื่อง และวงจรของความโหดเหี้ยมกำลังกลายเป็นสิ่งที่เริ่มยากที่จะหยุด ซึ่งมันไม่ควรต้องเป็นแบบนี้ มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องร่วมมือกันหยุดยั้งการค้าสัตว์ป่าเพื่อผลประโยชน์ มาร่วมกันเป็นกระบอกเสียงกับเรา เพื่อหยุดยั้งความทรมานของสัตว์ป่าจำนวนมากให้หมดไปอย่างถาวร